สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะพี่นุ้ย NNK Channel นะคะวันนี้ก็ได้ภารกิจเร่งด่วนมานะคะนี่เลยนะคะแค่สแงะ มีแหเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะคะตั้งท่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะตอนนี้ช่วงน้ำขึ้นนะคะกำลังจะไปทอดแหกันสองคน
ไม่ใช่ ทอดนก
ฮะ ทอดนก นะคะวันนี้นะเรามีภารกิจเร่งด่วนนะคะคือจับนก
ก็ ก็มึงจับกันตั้งหลายเครื่องมือแล้วจับไม่ได้ ก็ต้องเจอแหละ
ใช่ จับนกเอี้ยงไม่ได้นะนกเอี้ยงมันหลุดออกจากกรงนะคะจับไม่ได้นะมันคุ้นแต่ว่าเหมือนกับว่าพอมันออกมาอยู่ข้างนอกแล้วมันไม่ยอมให้จับนะแต่มันก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะทุกคน
ดูว่าจะทอดกี่ทีได้
ทอดเนี่ยนะ
ทอดแหเออ
มันจะใช้ได้หรือเปล่าเขาไว้ทอดปลานะ
ต้องลองดู
นี่นะคะนี่ไงเดินอยู่นี่ไงไม่หนีนะแต่คือไม่ยอมให้จับเฉยๆนะคะ ตอนนี้ต้องแค่ไซแงะหรือแอดแคะ
ฮะ
แค่ไซแงะหรือแอดแคะ
แอดแค่ดิ
แอดแคะนะจะเป็นคนทอดแห่นะคะ อ่าตั้งท่าเรียบร้อย คิดว่ามันจะทอดง่ายเหมือนปลาไหม
ทอดน่าจะทอดไม่ง่ายเอ้ยถ้าน่าจะทอดไม่ยาก
มันบินได้นะ
ฮะ
มันบินได้นะ
ว่าไม่รู้ไงมันน่าจะทอดไม่ยาก แต่ตอนเนี้ยมันหายไปแล้ว
อ้าว นู่นมันยังอยู่มันยังอยู่
ฮะ เดินชิวๆอยู่โน่น
นู่นนะคะ เดินชิวๆอยู่นู่นพี่กดไปแล้ว บินมาแล้วบินมาแล้วพี่กดไล่มาแล้วนะคะตอนนี้ อ้าว
ไอ้กดมาทำมึงเลย
มามาแล้ว มาแล้วนะคะ
มาทำงานมึงเลย ใครดูไอ้ตั๊ดอ่ะ ปล่อยมันเถอะ
เนี่ยนกเอี้ยงของเรานะ
ทอดทั้งไอ้ตั๊ด
มันหลุดออกจากกรงนะคะนี่คือ
แม่ไปไหน
มันไม่ได้หนีนะคือแต่มันไม่ยอมไม่ยอมให้จับเฉยๆ เนี่ยอยู่ใกล้ๆได้เลยนะเนี่ยแต่ไม่ให้จับไง เนี่ย วิ่งจนเหนื่อยแบบไม่ให้จับอย่างเงี้ยตอนนี้นะคะ เราก็ทำการเคลียร์ไปกลางๆนะ
ไอ้ตั๊ดเดี๋ยวกูตบแม่งเลย
<laughs> หนึ่งโครม
พลาดเพราะไอ้ตั๊ด เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามึงไปขัง
น้องตาต้องอยู่เฉยๆ เขาจะทอดแห ไอ้แค่ตอนนี้เป็นยังไงสถานการณ์มันขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วนะ
ก็กูเมื่อยไง
<laughs> เมื่อยแล้วนะคะ น้องตั๊ดก็จะช่วยนะเอาที่ตักปลามาช่วยนะ โอ้โหโอ้โหโอ้ทำท่าถอดรองเท้า
อย่าขึ้นเดี๋ยวร่วง
ตอนนี้นะ ไอเอี้ยงนะของเรานะ อยู่ตรงนี้นะคะเนี่ย เอี้ยง เร็วเขาเหนื่อยกันแล้ว
ไม่อยู่กับดินเลย
ตอนนี้ผู้ช่วยมาช่วยจับนก
ทันแล้วปุ๊บ
เมื่อกี้เมื่อกี้
ไปแล้ว
บินไปแล้วนะบินไปอยู่ข้างบนแล้วน้องตั้นจะจับยังไงได้อะเอ้า
นั่นไอ้นั่นไวกว่าอีกอะอัน นั่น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 
เย็น
เปียวไหน
เอาหนูให้ใจหน่อย
เอามาเร็วลงมา เร็ว
มันเหนื่อยมันมันหนี
เดี๋ยวดิ
ขึ้นไปถูกอีกเจ๊
เป๊จับ
มา
ไปต่อลงไปต่อลง
มันเลยไปทางนี้
โอ้ยหมดแรงแล้ว
ถ้าเมื่อกี้มีชวิงหนูครอบได้
มามาแม่เร็วเอี้ยงเอียงเอียง มาลงมา
ไปแต่ละที่เนาะเอี้ยง
โง่นกเงี้ยกดโง่กับนกเงี้ยมันลงมานี่เดี๋ยวมันลงมา
เอียงมา
มึงขึ้นไปไล่จับนก
เอียงมาเอียงมาเอียงมาเดินหาคนด้วยนะ
เดี๋ยวมันลงมา
ไปหาตะเปงเร็ว
เอานี่เอาเร็ว
ไปต่อ
เดี๋ยวตามไอ้นั่นน่ะนั่นไง
ไอ้จัดมึงขึ้นข้างบนได้เหรอ
นั่นนั่นเดี๋ยวมาดิ
เปรี้ยวสุดๆเปรี้ยวกับนกก็คนละละ
เอา
ไปแล้วกลับไปขายของแล้ว
พี่กดจะจับได้หรือเปล่าวันนี้ มานี่อีกแล้ว
ปล่อยมันเถอะมันได้กินแล้วมันไปต่อได้อีก
รอตอนเย็น
เนี่ยฮะเจ้าของมาแล้ว เลิกจากงานมาแล้วนะคะ
ดูเจ้าของว่าจะจับได้ไหมไอ้จัดมานี่
ดูว่าจะจับได้เปล่า โอ้โห โอ้โห
เอาแห่ไปทิ้ง
ฮะ
เอาแห่ไปทิ้ง
จับได้แล้ว
จับได้แล้วครับ
โอ้โหเก่งไหมน้องตั้นเก่งไหม
เก่ง
ใครเก่งอะ
คนนี้ครับ
คนนี้ครับ <laughs> แป๊บเดียวตะคุบได้เลยอะเนี่ยฮะพี่นุ้ยกับแอดแคะไม่ได้เรื่องเลยทอดแหก็แล้ว <laughs> ที่ตักปลาก็แล้วไม่ได้เรื่องเลยเข้ามา
เจ้าของไง
วิววิววิวอะไรไม่รู้ตะคุบได้เลย
เจ้าของไง
ฮะ
เจ้าของไง
ก็นะคะถ้าคนไหนนะเห็นคลิปนี้มีประโยชน์จะมีประโยชน์ไหม
มีดิวิธีการจับนกต้องให้เจ้าของจับ
อ๋อนะคะก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะในช่อง NNK Channel คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ดูจังหวะมันนี่
อ๋อรู้จังหวะ
ตอนมันกระพริบตา
ไอตัวเนี้ยตัวผู้ไอตัวนี้ตัวเมียไอตัวอยู่บ้านนั่นตัวผู้ไอตัวตัวอยู่บ้านนั่นก็
แต่มันไม่กัดนะเนี่ย ไปแล้วนะคะเขาได้แล้วกลับบ้านแล้ว